คุณเคยมีคนพูดกับคุณแบบนี้ไหมคะว่า อย่าคุยเรื่องศาสนากับการเมือง เพราะว่ามันจะเป็นการชวนทะเลาะนะคะ ถ้าเราเห็นต่างกัน คนไทยอะค่ะมักจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งด้วยการไม่พูดนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะผิดใจกัน กลัวว่าจะทะเลาะกันนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลเสียกับความสัมพันธ์ ในประเด็นที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวอย่างศาสนากับการเมืองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในโรงเรียนนะคะ หรือว่าในที่ทำงาน คนไทยมักจะหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะคะ แล้วบางครั้งหรือหลายครั้งเราก็เซ็นเซอร์ตัวเอง จากผล สำรวจนะคะ ผลกระทบความเสี่ยงต่อโลกของ World Economic Forum อะค่ะ เขาก็บอกว่าการแบ่งขั้วทางสังคมทางการเมืองมีอาการที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าการแบ่งขั้วทางสังคมและการเมืองอาจจะนำไปสู่ความแตกแยกได้นะคะ พอมันนำไปสู่ความแตกแยกเนี่ยมันก็จะส่งผล กระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ ความเชื่อมั่นในการค้าการลงทุนการเข้าถึงโอกาสต่างๆด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยอะค่ะจะไม่ได้ถูกจัดลำดับให้อยู่ในประเทศที่มีการแบ่งขั้วที่รุนแรงมากๆนะคะ แต่เราอะก็ถูกจัดให้อยู่ในลำดับกลางๆ ซึ่งหมายความว่าเราก็ยังต้องติดตามสถานการณ์อยู่ดีนะคะ ถ้าเรามองย้อนกลับไป1ปีอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้เห็นการชุมนุมประท้วงหรือความรุนแรงมากๆเหมือนที่เราเคยมี หลายปีผ่านๆมานะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการแบ่งขั้วทางการเมือง การแบ่งขั้วในสังคม มันได้สลายไปพร้อมกับการไม่ออกมาชุมนุมเรียกร้องต่างๆ ใน ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาส ไปคุยกับคนรุ่นใหม่จำนวนมากนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเหงานะคะ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะคุยประเด็นการเมืองกับใครได้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยอยากให้มีคนรับฟังนะคะ อยากให้มีคนเข้าใจเขานะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะมีผลมาจากความแตกต่างทางความคิดนะคะ ของคนละวัยนะคะ ของคนที่ต่างเจเนอเรชันกัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ที่วัฒนธรรมรวมกลุ่มของคนไทยนะคะ ทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งนะคะ แล้วก็เราก็คิดว่ามันจะส่งผลเสียทำให้เราเนี่ยเวลาที่มีความขัดแย้งเราก็จะไม่ค่อยคุยกันนะคะ แต่นอกจากความขัดแย้งหรือว่าความแตกต่างระหว่างวัยแล้วอะค่ะ การเติบโตของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเองอะค่ะ ก็ผลักให้เราเนี่ยที่คิดต่างกันห่างกันออกไปอีกด้วยนะคะ ระบบอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย ทำให้เราเห็นแต่สิ่งที่เหมือนค่ะ เขาจะมีแต่สิ่งที่เหมือนสิ่งที่ชอบขึ้นมาให้เราได้เห็นในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ พอมันมีประเด็นทางการเมืองประเด็นทางสังคมขึ้นมาค่ะ เราก็จะเห็นแต่สิ่งที่เหมือนเรา ความคิดเห็นทางสังคมและการเมืองที่เหมือนเรานะคะ แล้วเราก็จะคิดว่าความเหมือนนั้นนะคือเสียงส่วนมากนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ อีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีอีกความคิดเห็นหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาเห็นในสิ่งที่มันเป็นเสียงส่วนมากเหมือนกันนะคะ ก็เลยเกิดเป็นสงครามความคิดบนโลกของออนไลน์ ที่ผ่านมาเราเห็นเรื่องของการคว่ำบาตรทางความคิดใช่ไหมคะ การ cancel culture นะคะ มีเรื่องของการเรียกร้องประเด็นทางสังคม การ call out ออกมานะคะ หรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นปรากฏการณ์ทัวร์ลง นะคะ มี ความคิดนะคะทั้งสองฝั่งนะก็ เป็นสงครามที่อยู่บนโลกออนไลน์ที่เราเห็นค่อนข้างสม่ำเสมอที่ผ่านมานะคะ อยากชวนย้อนกลับไปในช่วงของโควิดค่ะ ช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะ ช่วงโควิดเรารู้สึกยังไงบ้างคะ มันมีทั้ง ความกลัวใช่ไหมคะ ความกังวลนะคะ มีทั้งความรู้สึกโกรธในมาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เราเรียกร้องนะคะ อยากให้มีคนรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น จำได้ว่าตอนนั้นนะคะ มีการชุมนุมประท้วงของคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในเมืองไทยนะคะ มีการ ชุมนุมประท้วง มีการปราบปราม มีการจับกุมนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะที่จัดกระบวนการพูดคุยนะคะให้กับ กลุ่มคนที่มีความขัดแย้งกันนะคะ ซึ่งมีทั้งที่เขาเคยเผาที่อยู่ของกันและกันนะคะ มีการทำร้ายร่างกาย มีคนบาดเจ็บ ล้มตายนะคะ แล้วก็แบ่งขั้วแบ่งข้าง คิดว่าโลกนี้นะคะ ชีวิตนี้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อีกแล้ว พอได้มาลงนั่งลงแล้วคุยกันจริงๆอะค่ะ ปรากฏว่าเขากลับเข้าใจกันแล้วคุยกันได้ เรามองเห็นสถานการณ์โควิดในช่วงนั้นนะคะ ที่มีการปราบปราม มีความรุนแรง มีการจับกุมนะคะ เราก็เลยคิดว่ามันต้องมีพื้นที่ปลอดภัยอะให้คนที่เป็นกลุ่มขั้วขัดแย้งอะค่ะ ได้นั่งลงแล้วคุยกัน ในช่วงที่เรามองหาพื้นที่ปลอดภัยที่ คนจะเปิดใจแล้วนั่งคุยกันได้จริงๆอะค่ะ เราก็ไปได้ยิน โครงการของ My Country Talk นะคะ ที่เริ่มขึ้นที่ประเทศเยอรมนีค่ะ มันเหมือนกับแอปพลิเคชันจับคู่คนเห็นต่าง เราเคยฟัง Tinder จับคู่รักใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่จับคู่คนเห็นต่าง ให้ได้มานั่งแล้วคุยกันค่ะ วิธีการก็คือเราต้องเข้าไปลงทะเบียนตอบคำถามนะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยจะจับคู่ให้เรานะคะได้คุยกับคนที่ตอบแตกต่างจากเรามากๆนะคะ พอได้ยินแอปพลิเคชันจับคู่ของคนเห็นต่างน่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเราจะเอามันมาพัฒนานะคะ เพื่อให้คนเห็นต่างได้คุยกันในประเทศไทย แล้วนี่ก็คือที่มาของการจัดโครงการ Thailand Talks ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าการที่จะเริ่มจัด Thailand Talks แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันจับคู่คนเห็นต่างเนี่ยมันยากมากนะคะในการที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราต้องไปชักชวนสื่อมวลชนจากหลายขั้วการเมืองของเมืองไทยเนี่ยมานั่งออกแบบคำถามด้วยกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งนะคะบรรณาธิการสื่อค่ะเขาก็อยากที่จะมาร่วม แต่แหล่งทุนของสำนักสื่อต่างๆอ่ะเขาก็จะมองว่าประเด็นคำถามของ Thailand Talks อะค่ะเป็นประเด็นทางการเมืองนะคะแล้วมันก็มีความเสี่ยงอยู่ ประเด็นคำถามของ Thailand Talks อะค่ะก็อย่างเช่น ศาสนายังจำเป็นหรือไม่ในยุคปัจจุบัน นักการเมืองจำเป็นต้องเป็นคนดีใช่หรือไม่ ปัญหาปากท้องนะคะควรมาก่อนการเมืองใช่หรือไม่นะคะ หรือตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เราการนำภาษีนะคะมาลดค่ารถไฟฟ้าให้กับคนกรุงเทพเป็นธรรมสำหรับทุกคนใช่หรือไม่นะคะ ในปีแรกๆที่จัดนะคะมันจะมีคำถามอยู่เยอะมากนะคะแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่ามันยากมากเลยที่จะมาเริ่มต้นคุยอะค่ะถ้าเรานึกถึงสังคมไทยเนาะที่ต้องมานั่งอยู่กับคนแปลกหน้าค่ะแล้วรู้ว่าคนแปลกหน้านั้นน่ะคิดแตกต่างจากเราด้วยนะคะ แล้วมันก็เลยมีคำถามนะคะที่เกิดขึ้นเช่น เราจะคุยกันไปทำไมนะคะคุยกันแล้วจะไม่ตีกันหรอคุยกันแล้วได้อะไรนะคะเราเห็นความกังวลของคนที่มาลงทะเบียนนะคะว่าเขามีความกังวลว่าเขาจะพูดได้ไหมนะคะเขาจะนั่งอยู่กับคนแปลกหน้าเห็นต่างแล้วคุยกันได้จริงหรือเปล่านะคะ ความกังวลนั้นนะคะเราได้ยินมาสม่ำเสมอหลายๆปีนะคะเห็นคนที่มาลงทะเบียนจำนวนหลายๆร้อยคนในประเทศไทยอะค่ะมีจำนวนลดลงและลดลงเรื่อยๆเมื่อใกล้ถึงวันที่เขาจะต้องคุยกันค่ะพอเราเห็นข้อกังวลนี้หลายๆปีอะค่ะเราก็เลย พัฒนาเกมนะคะก็คือเกม Talk to Transform ค่ะ เกมนี้ค่ะก็คือ มันเหมือนให้เราฝึกทักษะทำความเข้าใจ เวลาที่เราคุยกับคนเห็นต่างเนี่ยเราจะต้องฟังเขาแบบเปิดใจนะคะฟังแบบไม่มีอคติฟังแบบเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็หาจุดตรงกลางอะค่ะที่มันเชื่อมระหว่างเราสองฝ่ายได้นะคะ เหมือนกับที่คุณทริชาลอร์ดอะค่ะได้สรุปเอาไว้นะคะเขาบอกว่า โดยปกติหรือว่าโดยธรรมชาติแล้วอะค่ะ คนเราเนี่ยจะฟังเพื่อตอบโต้นะคะ แต่ถ้าเราฝึกทักษะของการฟังค่ะเราจะฟังเพื่อเข้าใจ ฟังเพื่อไปต่อได้นะคะ จากที่จัดโครงการ Thailand Talks มาค่ะหลายๆปีนะคะ คนที่มาส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือ การได้มานั่งคุยกับคนเห็นต่างคนแปลกหน้าแล้วเห็นต่างทางความคิดทางการเมืองหรือสังคมเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ มีปีแรกค่ะ ที่กรุงเทพนะคะจะมีพระนะคะคุยกับสีกา ประเด็นที่คุยกันนะคะก็คือ ประเด็นว่าพระส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติที่พิเศษมากกว่าคนอื่นๆนะคะแล้วก็เรื่องของผู้หญิงบวชเรียนไม่ได้นะคะก็จะเป็นสองประเด็นหลักที่เขาคุยกัน ประเด็นแรกค่ะพระเนี่ยท่านก็ยอมรับนะคะว่าท่านก็ได้รับการปฏิบัติพิเศษมากกว่าคนอื่นจริงๆนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะว่าทำไมผู้หญิงถึงบวชเรียนไม่ได้บวชเป็นภิกษุณีไม่ได้นะคะท่านก็อธิบายว่ามันเป็นเรื่องของขนบนะคะเป็นเรื่องของกฎกติกาที่สืบทอดกันมานานๆแล้วนะคะ ฝ่ายสีกาเองอะค่ะก็บอกว่า จริงๆแล้วถ้าเรามองเรื่องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศอะ ไม่ว่าเป็นหญิงเป็นชายก็ต้องสามารถบวชเรียนได้เหมือนกันนะคะ ส่วนกฎระเบียบที่มีสืบทอดกันมาค่ะมันก็จะต้องสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยได้ Thailand Talk ไปหลายพื้นที่ค่ะ นะคะแล้วก็ในหลายๆพื้นที่เนี่ยเราก็ได้ยินเสียงสะท้อนของผู้คนที่เข้ามาร่วมนะคะเขาก็จะบอกว่า Thailand Talks คือโอกาสนะคะที่เขารอคอย โอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะประเด็นสังคมการเมืองที่สังคมไทยอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ให้ได้คุยกันมากนักนะคะ ตัวอย่างค่ะไปที่จังหวัดยะลานะคะ เขาก็ชวนกันคุยเรื่องเกี่ยวกับ มีด่านหรือว่ามีทหารเนี่ยทำให้ความไม่สงบในภาคใต้ยังมีอยู่ใช่หรือไม่นะคะคนที่เห็นด้วยก็บอกว่าการมีด่านน่ะมันเหมือนเขาถูกเลือกปฏิบัตินะคะเพราะว่าด่านน่ะจะเลือกหยุดเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมสวมฮิญาบนะคะส่วนฝั่งอีกฝั่งนึงนะคะที่บอกว่ามันเขาไม่เห็นด้วยนะคะว่าการมีทหารเนี่ยมันทำให้ความไม่สงบยังมีอยู่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้านึกถึงตอนน้ำท่วมที่ยะลาอย่างเงี้ยค่ะทหารเนี่ยเป็นคนไปช่วยผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียวให้ออกมาได้นะคะ ถามว่าเราเห็นอะไรอะค่ะจากการทำโครงการ Thailand Talks แล้วก็เดินทางไปหลายๆจังหวัดในประเทศไทยอะค่ะก็ มองเห็นนะคะความหลากหลายของสังคมที่มันกว้างกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้มากๆค่ะ เราได้เห็นคนรุ่นใหม่อะค่ะมีความตื่นตัวนะคะแล้วก็ อยากมาร่วมนะคะเพราะรู้ว่าถ้าเขามาแล้วอะจะมีคนรับฟังเขาค่ะ และเราก็เห็นว่าผู้ใหญ่อะค่ะที่เรามีความกังวลว่าเขาจะมาน้อยลงนะคะเขาจะไม่มาค่ะ กลับมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอยากมาอธิบายมุมมองของตัวเอง เพราะเขามักตกเป็นจำเลยของสังคมค่ะสิ่งหนึ่งที่ประทับใจนะคะก็คือเราได้เห็นคนหลายๆคนนะคะไปนัดพบกันเองตามสถานที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสรรพสินค้านะคะ หรืออย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามาคุยประเด็นที่คิดเป็นประเด็นอ่อนไหวและคุยที่ไหนไม่ได้เลยยกเว้นในพื้นที่ปลอดภัยแบบ Thailand Talks นะคะ เขาก็ตั้งกลุ่มไลน์กันเองเพื่อที่จะไปคุยกันต่อนะคะอันนั้นก็จะเป็นวงที่ต่างวัยด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นที่เห็นต่างกันมากๆด้วย Thailand Talks อะค่ะจัดมาเป็นปีที่4แล้วนะคะปีนี้แล้วก็คาดว่าจะจัดต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าสังคมไทยอะค่ะจำเป็นต้องมีพื้นที่ปลอดภัยนะคะให้เราได้พูดคุยกัน พื้นที่ปลอดภัยที่คุยกันได้แบบไม่ถูกจับนะคะแบบไม่ต้องทะเลาะกันแต่ว่าสามารถที่จะเข้าใจมุมมองของกันและกันได้นะคะ แต่ว่าการที่มีพื้นที่ปลอดภัยอะค่ะเราก็จะต้องมีการรับฟังอย่างเข้าใจด้วยฟังแบบไม่มีอคติด้วยนะคะเราจึงจะไปต่อด้วยกันได้การรับฟังกันมากขึ้นนะคะการคุยกันให้เยอะขึ้นนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยขยับเข้ามาใกล้กันด้วยส่วนตัวเชื่อว่าความแตกต่างนะคะ เป็นความปกติของสังคมไทยค่ะเราอาจจะฟังกันให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีพื้นที่ในการพูดคุยกันด้วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าการที่เราอยู่ห่างจากความต่างนะคะ คือการถอยออกจากโลกของความเป็นจริงนะคะยิ่งเราต่างกันเท่าไหร่นะคะ ยิ่งเราไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ค่ะเรายิ่งต้องฟังกันค่ะ